เราจะพอโดนมาจ้าที่หลบลี
คือตอนนี้ผม จิตใจแทบจะไม่อยู่กับตัวเลย
หนูไม่เลย แล้วนี่คือเกียนี่
นะสามีเพื่อนสามี
ซื้อทุรตาอยู่กว่าบ่
ทุบไปที่กู
อย่าซาตามีดิบ่
เขาบอกเขาไม่พอใจแน่พี่
ไม่พอใจไงพี่ต้องเอาแหละเนี่ย
เนี่ยนะมันจนที่กู ที่จนได้สายเหรอ ที่กูกูคิบุ
ให้เดี๋ยวเอาก่อน
ให้ตัวจีป่ะ
ช่วยกูเรือ
ไปว่าที่หุ เบ๊ะ
คือตอนนี้ผมไม่รู้สึกของตัวยังไม่รู้
หนูตามมีบ่
อย่าซาตามีบ่
ดึงมันออกมาเลย
อย่าก็มาเสียจ้า
เฮ้ยพี่วิน
ไปจะป่ะ
เดี๋ยวนี้หรือบ่
แล้วไม่เขาจะเอาชีเขา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยน้อง
เฮ้ยพี่อาจารย์สะกดไว้แล้วอาจารย์สะกดไว้แล้ว ท่านอาจารย์สะกดไว้แล้วพี่
จะมีจุกู กว่านี่
ก็ขอกราบสวัสดีพี่ป้าน้าอา PFC ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องวินคนเล่นกระพินนะคนดูก็คลิปนี้นะผมก็จะพาพี่ๆไปหามนุษย์ไอ้มนุษย์ชายที่ตัวใหญ่ๆแล้วก็ตาแดงๆนะคนดูก็วันนี้นะผมก็ได้พาพี่ๆไปหามันนะจากหลังจากที่ผมได้แทงมันเข้าไปแบบจังๆนะแล้วก็ผมก็ได้ไปหาท่านอาจารย์ว่าท่านอาจารย์ครับมีทางแก้ไหมท่านอาจารย์บอกมีนะเดี๋ยวเราต้องไปวันนี้วันนี้ผมก็มีโอกาสผมก็ได้มานะเพราะเป็นนัดพอดีพระอาจารย์ก็ได้อยู่ข้างๆผมนะก็ทุกคนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจพวกผมด้วยนะเพราะคลิปนี้ก็อาจจะเป็นเสี่ยงที่สุดนะเพราะผมได้มาแต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเกิดอะไรขึ้นมานะที่แบบได้มาท่านอาจารย์ก็ไม่น่าจะมีแล้วเพราะวันนี้ก็ผมก็ได้มากับน้องหลงเหมือนเดิมนะคนดู ก็น้องหลงได้มาเป็นเพื่อนผมนะผม
สวัสดีครับผมเราได้เดินกลับมาทางฝั่งชายแดนแล้วนะครับทุกคนเรื่องเราจะมาแก้บนกับท่านอาจารย์นะครับ
ก็ท่านอาจารย์ก็ได้นั่งรอแล้วนะเพราะว่าผมขอแบบท่านอาจารย์ว่าขอเปิดกล้องก่อนนะคนดูก็ทุกคนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจพวกผมนะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรกับพวกผมนะคนดูไปทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันเลยพวกผมก็จะกดข้ามโฆษณาพวกผมนะคนไปเพื่อเป็นการเสียเดี๋ยวไปกับผมไปครับ ก็ทุกคนนะก็ผมก็ได้มาท่านอาจารย์นะท่านอาจารย์ก็ได้เดินนำหน้าผมไปแล้วนะเนี่ยครับ ท่านอาจารย์รู้สึกแบบเหมือนเดินหลังตรงมากเลยผมก็ไม่รู้ท่านอาจารย์จะเจออะไรไปนะคนดู ทุกคนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจพวกผมเลยนะ ท่านอาจารย์ก็
อาจารย์ไม่ยามไม่ก่อน
นี่
ไม่จริงไม่ยามบ่
ไม่เข้าภายนี่
เลยเสื้อมันปีจ้ามัน
ที่กูตัวบ่
คนเดี๋ยวรอท่านอาจารย์ท่านอาจารย์บอกว่า
ไม่
น้องลงนำหน้าท่านอาจารย์ไปเลยนะ
ท่านอาจารย์รู้พี่
คือบ่
ไม่รู้อ่ะ
รู้ดิ
นี่
ดีมั้ง
โอ้โหเดี๋ยว อ่ะเลยนะครับ
อีกเลย เลยคน เดี๋ยวนะ
ทุกคนก็เราก็ได้มานะผมก็ได้ซื้อเหล้ามานะครับผม ซื้อเหล้ามานะเพราะผมไม่กล้าให้ดูสลากนะเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ของเขานะผม <coughs> ท่านอาจารย์นี่เป็นไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะนี่ไม่เชนให้โจ้เหรอ
ไม่ใช่
เรือชื่อ ตรงนี้ก็นะจำต้นไม้หลังนี้ต้นไม้ต้นนี้ได้ไหม ที่ตอนกลางคืนนี้คือน่ากลัวมากเลยแล้วก็ขออภัย
อาจารย์บอกส่งก่อน นี่เขาจะนั่งทำพิธีข้างหน้าเลย
ตรงนี้นะขออภัยด้วยนะครับ
เขาบอกนั่ง
พี่น้องหลง พี่แม่งลืมเอามีดพี่มาเลยว่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเราอยู่กับอาจารย์แล้ว
เดี๋ยวมันนั่งกินเลย
เอ้ย
เขาจะทำก็ไหม
ทำอะไรอะ ทวนได้อาจารย์ทำอะไรไม่รู้นะ
วงล้อม
พวกก็บีชิวชิวของเรา ดีป่ะ
เขาบอกส่ง มาดูดู มันเป็น
เฮ้ยเลยเฮีย
ท่านอาจารย์ทำพิธีแล้วผม
ยืนอยู่ฝั่งนู้น
ได้เลย ผมขอตั้งกล้องนะพี่ๆนะผมจะพาพี่ๆนี่นะดู
ที่มือว่านี่
ทีนี้ ทุกคนนะก็
ไม่ใช่ป่ะ
เชียวละชื่อ พี่วินเอาไปใช้ในกระเป๋า
เราไปเช็คก่อน ขอตั้งกล้องวางไฟฉายกันนะ ไม่รู้ว่าท่านอาจารย์ได้ทำพิธีนะ ไม่รู้วันนี้จะเจอไหมเราที่ไปดูเลย
ว่ากี่ชื่อเนี่ย ว่ากี่ชื่อผมก็
ผมขอเอา
คือเราต้องแกะแบรนด์เหล้าออกนะทุกคน เพราะมันจะติดแดง
ผมชู
ก็ทุกคนก็ผมก็ได้หาไฟแช็กมา
จะไม่ใช่ป่ะ
โอเค
พี่ขอไปใช้นะ
ทุกคนเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องกันนะ ผมขอตั้งกล้องทางนี้ แล้วผมก็จะไปอยู่หาเขาปะ ไม่ใช่ คนทางอาจารย์ก็ได้ทำพิธีนะผมก็ไม่รู้ท่านทำพิธีนะ
มานั่งด้วยกันไหมพี่
โอเคเดี๋ยวพี่ไปนั่ง จริงเหรอ
เพื่อนมือกระตูโดน บาจีกระตูโดน
โอ้โห อยู่เลยบ่
ว่ากระตูยืดเดินเอากระตูอะ
เลย
เพราะทุกคนก็ไม่รู้ว่าท่านอาจารย์ทำพิธีเลยนะ
ยังกินเนี่ยบ่
กลับมานี่พี่
จะอินเรากินเนี่ย มันรู้สึกดูเลยวะ
อืมพี่วินมานั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้นะพี่จะเสียบกับพลัง
เพราะทุกคน ท่านอาจารย์บอกให้นั่งให้พูดตามท่านอาจารย์นะ
ไปพี่
คูเมกาบัว
ก็ทุกคนคือ
พี่วินเข้ามานะ
เหตุการณ์เมื่อกี้นี่คืออยู่ไม่รู้ว่าผมอะอยู่ดีลุกขึ้นมาทำอะไรนะ คือเมื่อกี้นะผมเห็นว่ากล้องนี่มันขยับนะคนดูไปทุกคนดูไปทุกคน
มาพี่วิน ดีๆพี่วินดีๆ เดี๋ยววิธีไม่สำเร็จอีก
ดูเลยดีวะ
อืม
อี
ดี
ได้
นี่ดีแล้ว
เมกาบัว
วีกาบัว
โอเบยายา นีบา
รีบา
เยบา
โอเม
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 ยูเบ
ยูเว
โยเบ
สาเด
ซาเก
ซาเจ
เนบา
เยบา
ยีกูลอยีโอ้ย ไปตากูเถอะ
เย
กูดูได้ปะ
อืม
มาดี
นาเบ
นีบา
เนบา
นายโย
นาโย
นายโย
เคโบ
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 คาโบ
กาเนวาดีดา
อามี
อาเม
อาเม
คูบาดิกา
โคบาดีกา
โอมาดิกา
อาบิยา
อาเบยา
อาบิยา
อูอาอูอา
อา วิลลี่
คือมันเว้นที่ดูปะ
อืม
อืม
ตาดียังชอลี่ ชอตีลี่
โซ
มึงมียังไม่ยา
โซเดี๋ยวหาเท่า
ซีอ่ะ เอ็มาดิ
เฮ้ยอะไรอะท่านอาจารย์
มึงอะท่อ
หาเท่าปะ
เขาบอกเฮ้ยพี่เหมือนอาจารย์เรียกนะ
ยังไม่ทราบกับบอเท่าวะ
ทำไมกันสิ
เร็วเลยนี่แล้วจะไปไง
อยู่ว่าตายนะลี่ มึงชอบบ่
อืม พี่วิน
เฮ้ย
ได้ยินไหม
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยชอบเลยยังไม่ยาบ่
อีเมงง่ายพี่
ให้หาทอเลย ให้บ้านเรา
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
มึงชอบ
เฮ้ยพี่
เฮ้ยเฮ้ย ท่านอาจารย์
จะตียังอยู่ จะเฮ้มาเนี่ย เลยยาเนี่ยเฮ้ยเนี่ย พี่ก็
อีโย
อยู่ว่าตายนะลี่
เจอไหม
ฉันรู้ป่ะนี่จะมากินแล้ว
ทุกคนมันนะ
กูสิ
ไอ้ทุกคนผมท่านผมออกไปไม่ได้นะ
ชาลีวะชาเนี่ยจะมันเนาะ เลยนะ
ทุกคน มันอยู่ต่อหน้าเราเลยนะ
คือผมตกใจอยู่นะ คือมันบอกว่ามันรู้จักคือท่านอาจารย์บอกท่านอาจารย์รู้จักนะ
เอาได้แกเอามือดีละ
ชุกข้าวขี้กลอ
อ๋อ พี่ป่าพี่
ที่เหรอ
อาจารย์เชีย
是这样的
เรา
ไปวะ
ไม่ได้ตั้ง
รู้ได้ไหมยะ
กี่คู่ไปวะ ไปชู
เดี๋ยวป่วยเพิงมั้งเอาได้หาก่อน
เดี๋ยวเยเชนะมั้ง
เออป่วยเลยชีปะ
มาจีเขจ้า
พี่วินต้องคุยกับเขาเองพี่วินแทงเขา
这里，这里你给他拿到飞，不，
เขาจะทำให้พี่วินออกไปได้นะพี่วินก็ต้องไปขอโทษเขา
เลย เลย给จ้า
มาเลยพี่
จะมาเนี่ยทอด
พี่วินออกไปเลย
อยู่ตรงบ้านหรอมาบลีบ่
ผมได้ออกมาแล้วนะ
คือทุกคนพี่วินได้ออกไปจากวงล้อมแล้วนะครับ
ดึงมาอีกเลย
พี่วินก็บอกไปเลยพี่วินไม่ได้ตั้งใจอะ
เดี๋ยวพี่พูดภาษาไทยมา
พี่ไม่ได้ทำ
จะมาเป็นกับมา
นักดูนะจ๊ะนะสิกระตูแล้วได้สิมา
那些也没没嘞。
อย่าเพิงมากไม่ให้ถอดอย่าเพิงมาก
น่าจะได้ชินนะบ่นอนนี่จะพอ
ปุเวนี่เอโดชินะบะ
จะบลีนะ
ปุเวปลีนะมาเดียปุเวนี่ปุเวเลมิงละ
ที่เหรอ
จะเรียนคิดละ
ปุเวเลแล้วหากินกันมา
จะบลีกันนี่
ปุเวสั
เราจะพอโดนมาจ้าที่หลบลี
คือตอนนี้ผมจิตใจแทบจะไม่อยู่กับตัว
มันไม่เลยแล้วนี่คือเกียนี่
นะสามีเพื่อนสามี
คือทุรตาอยู่กว่าบ่
คือไม่
也啥都没的吧？
เขาบอกเขาไม่พอใจแน่พี่
ไม่พอใจไงพี่ต้องเอาแหละ
เนี่ยมันจนที่กูที่จนได้สายเหรอที่กูกูคิบุ
นี่เดี๋ยวเอาก่อน
ให้ตัวจีป่ะ
ช่วยกูเลยเสื้อ
ไปว่าที่หุเบ๊ะ
คือตอนนี้ผมไม่รู้สึกของตัวนี้เลย
ตามมีบ่
你说的没吧？
ดึงมันออกมาเลย
你干嘛死呀？这？
เฮ้ยพี่วิน
ไปเลยป่ะ
เจ้านี่หรือบ่
แล้วเมื่อเขาจะเอาชีเขา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยน้อง
เฮ้ยพี่อาจารย์สะกดไว้แล้วอาจารย์สะกดไว้แล้ว อาจารย์สะกดไว้แล้วพี่
จะมีจุบุ กว่านี่
มันต้องการอะไรน่ะ
เราจะเชื่อจะทำมีว่าจะใช้มาจะมาตี
เขาไม่พอใจพี่วิน
เขาจะทำเขาจะทำพี่ให้ตายอะ
แล้วจะ ดูกูคิบุ
จริง
เวลาคุยละ
นี่เดี๋ยวอ้อยจริง
เดี๋ยวมู มูกินเลยอะ
คือเด็ก
เราดูเขา
ผมขอตั้งกล้องกันนะ อันนี้
คือเมื่อกี้นี่ผมตกใจ
เลยชิโนไปเนี่ย
คือเมื่อกี้นี่ผมกระโดด
ชิโนหรอมะ
ออกมาจากเส้นในนั้นเลยอะ
น้องลงอยู่ตรงนี้นะ
โอเคพี่วิน
ที่เหรอ
คือ จริง เขาเป็นอะไรไปไหม เหมือนอาจารย์จะ
ไม่มาตั้งมีเหรอ
เจ้านี่เหรอ จะมาจะอะท่อป่ะ
ทุกคน ท่านอาจารย์บอกว่าทำให้เขาสะกิด เขาสะกดจิตทำให้ไอ้คนเนี้ยมันไม่ของขึ้นนะ
เมื่อกี้แบบเหมือนแบบเขาขึ้นจัดอะพี่
ทุกคน เขาจะทำผมตายให้ได้นะ
เดี๋ยวผม
รับลิ้วอีกได้ไงเนาะ
เดี๋ยวผม ในแผลเขาตรงไหนวะที่โดน
จริงเลย
ไหนตรงไหนวะ พ่ออนุญาต พ่อเอาได้ตีป่ะ
ฮะ
เคยกลัวปุหลง กลัวเซหมอ
กลัวตีอยู่
อุ้ย พี่วินเนี่ยแผลเขาเนี่ย โอ้ มันยังไม่หายดี
พ่อป่ะ พ่อป่ะ
มันยังไม่หายดี
คือตีเกบอลนะ คือเกตาชา
อ๋อ ทุกคน ท่านอาจารย์บอกว่าไม่ต้องจับนะคุณดู เดี๋ยวมันจะอะไรนะ เดี๋ยวมันจะติดเรานะ
ใช่
ตอนนั้นอุทยานนี่เหรอ โอเค ได้บอลเหรอ 你现在你，我要地地问你。
ผมก็ไม่รู้ท่านอาจารย์พูดอะไรนะผม
ไม่ เขาบอกไอ้เนี่ยมันยังอยู่ คือทุกคนมันยังเป็นรอยแผลอยู่เลยนะ ตรงนี้นะ
เออ ที่ดูกล้อง
ไม่เห็น ให้เห็นกล้องไม่ได้พี่ ให้กล้องเห็นไม่ได้
ไม่ ทุกคน ทุกคนคือผมอะ
ชิโนบะ
ท่านอาจารย์บอกว่าอะไรนะ คือท่านอาจารย์บอกว่าอะไรนะ ไอ้คนเนี้ยมันจะเอาชีวิตผมให้ได้ แล้วท่านอาจารย์อะ คือเมื่อกี้ผมโดนบีบคอเกือบหายใจไม่ออกนะ
คือผมนี่ไม่รู้ว่ายังไง ไม่รู้กระโดดออกมาจาก
ใช่
จากวงแล้วก็ไปจับกล้องถ่ายเลยนะ ผมยังงงเลย
คือมันบอกว่ามันจะเอาชีวิตผมให้ได้นะ แต่ท่านอาจารย์เขาสะกดจิตไว้นะคุณดูก็
มันดิ้น มันดิ้น
รับดีป่ะ อุ้ย นี่จะตาหลุดเถอะ
เออ
ดีป่ะ
เพราะถ้าอาจารย์บอกว่าไม่ต้องกลัวนะทุกคน เพราะอาจารย์ได้สะกดจิตไว้แล้ว
โอ้ คือเดี๋ยวอะ ทุกคน คือผมก็ไม่รู้ว่ามันจะสลบไปอีกนานไหมนะ
ใช่
เพราะเราก็ตอนนี้ผมก็เริ่มกลัวหมดแล้ว เพราะท่านอาจารย์บอกว่าในละแวกเนี้ยคือมันเป็นป่าดงดิบนะคุณดู
ใช่
คือจะมี
มันเป็นป่าใหญ่นะทุกคน
อ๋อ เฮ้ย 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 ท่านอาจารย์ เฮ้ย น้องมอมชิด
อุ้ยแรงมันเยอะมากพี่
呀，
หนู
六，
ดีๆ กลับไปปุ๊บกลับไปปุ๊บ
我不，
ดีๆ
我给
ตกใจ หมดแรง
ทุกคนเมื่อกี้นี่คือผมก็ไม่รู้ว่าผมตกใจผมพูดอะไรไม่ออกเลยนะ
那给他个那个吧，要么就吧。
ฮะ
ไม่รู้พี่แรงโคตรเยอะเนี่ย
ใช่เหรอ
ขนาดมันบาดเจ็บนะ จู่ๆมันลุกขึ้นมาบิดคออาจารย์
呀，
เฮ้ย
那，他这个
คือตกใจหมดเลยทีแรกผมจะกระโด
那个，啊。
ดมาแล้วนะ โอ้ได้แผลเลย
就这边的，可以在哪里？叫你啊，你那你吧。
อ่า
อาจารย์จะสะกดไว้พี่วินส่งไฟฉายเดี๋ยวเขาจะทำเป็นวงล้อม
โอเคทุกคนถ้าอาจารย์บอกว่าถ้าอาจารย์จะทำเป็นวงล้อมนะ ให้มันออกไปไม่ได้ก็ทิกบ่ะทิกบ่ะไอ้ที่
สะกดเขา
ผมรู้ท่านอาจารย์ทำอะไรนะ
拿套你那个，啊，那个是拿套那边吧，你那个地。
มันแรงเข้าจมูก คือเราเดี๋ยวถ้าอาจารย์ทำเสร็จเดี๋ยวผมจะถามอาจารย์ดูพี่วินถือไฟฉายนะ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปถาม เออ
我来读啊。
เออ เออเออใช่อาจารย์
คนท่านอาจารย์
เออใช่อาจารย์เออ
啊，你那好吧，好你去
คนท่านอาจารย์ทำอะไรก็ไม่รู้เลย
你那个路，那路，
มันจะออกได้ก็เมื่อพรุ่งนี้วะพรุ่งนี้แบบ
啊你在哪里？
คือทูบหมดใช่ไหม
那路。
คือถ้าทูบหมดเนี่ยคือมันออกได้แต่ คือวันนี้มันออกไม่ได้
เดี๋ยวผมจะถามให้ เดี๋ยวเอาได้กันนี้กูไว้สุกาเดี๋ยวเอาได้สามีบ่เอาได้สามีบ่
那不一般天那个回家嘛呢？这是你的吧？
อ๋อ เขาบอกว่าถ้าเราไม่มายุ่งอะไรกับเขาเนี่ยเขาไม่เอาอะไรเราแน่หรอก
那黑的那还过呀？
ถ้ามาอีกรอบหนึ่งอ่ะคือถ้าเรามาแค่กันสองคนเราโดนแน่ถ้าอาจารย์ไม่มาด้วย
อ๋อ
没就得到的。
อ๋อ
พี่วินต้องถือมีพี่วินที่แทงเขามาด้วย
อ๋อ โอเคทุกคน ไปพี่
哎呀，
ไปกลับดีกว่า
啊哪有这些就奥秘吧？
ก็ได้ทูบจะหมด
都对。
ก็ได้ทูบจะหมดอะพี่วิน
ถ้าอาจารย์บอกว่านะน้อง
ฮะคืนนี้ถ้าทูบหมดเนี่ย คือถ้ามันเจอเราตรงไหนเนี่ยเราโดนแน่ เราต้องรีบออกจากที่นี้ให้ไว
ทุกคนนะผมนี่นะผม
就了。
ตอนนี้ดูมี
โอเคครับท่านอาจารย์ ผมท่านอาจารย์บอกว่าท่านอาจารย์ทำให้เป็นพ่อ เฮ้ย ทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าท่านอาจารย์ทำอะไร
ไม่พี่วิทย์เราก็มา
เฮ้ย
อะไรพี่ ไปเถอะ
ทุกคนก็ทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะคนดูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม